รีวิวขุดเหรียญ bitcoin หรือเหรียญ BTC นะครับ ก็ตัวนี้ผมได้ทำการขุดมาเป็นเวลา 5 วันแล้วนะครับ มือใหม่หัดขุดนะครับผม ก็มันมีโน้ตบุ๊กว่างอยู่หนึ่งเครื่องนะครับ ผมก็เลยเอามาขุดเล่นๆนะครับ ก็ลองมาทดสอบดูว่ามันจะขุดได้เยอะเท่าไหร่ มันจะได้เงินไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนผมขุดมา 5 วันดูดิครับ ได้ 69 อันนี้เขาเรียกอะไรซาโตชิใช่ปะซาโตชิฮาโตชิอะไรก็ไม่รู้ อะไรประมาณนี้แหละครับ ก็ได้ 69 ซาโตชิประมาณนี้ ส่วนเหรียญที่ผมขุดอยู่นะครับ อันนี้ราคาจะอยู่ประมาณ ตอนนี้นะครับ 1.2 ล้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เหรียญที่ผมขุดอยู่นะตอนนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราขุดมาได้จนอันนี้ถึงเลข1ใช่ไหมครับ เราก็จะมีเงินเป็นล้านเลยครับ ก็ตัวนี้นานมากครับกว่าจะถึง <laughs> ขนาดผม 5 วันเพิ่งจะได้แค่นี้เอง คิดดูดิ ไอ้ข้างหลังอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ก็นับตั้งแต่เลข9ตัวนี้ขึ้นมา ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เราขุดมาได้ประมาณสัก 1,000 เสร็จปุ๊บ มันถึงจะสามารถถอนออกไปได้นะครับ ก็ขุดเก็บไปเรื่อยๆครับ ก็ให้มันครบสักหนึ่งเหรียญ ก็ไม่รู้ว่ากี่ปีจะครบนะครับ ก็คือแบบมันใช้เวลานานมาก ดูความเร็วในการขุดดิครับ คือแบบ ไม่ถึง100อ่ะความเร็วอ่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าไปขุดในโทรศัพท์ใช่ไหมครับ ความเร็วแบบเป็นพันเลยอ่ะ คือในโทรศัพท์ผมก็ขุดเหมือนกัน แต่จะมารีวิวให้ดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะก็ลองคอมเมนต์มาครับ ตอนนี้ผมก็ขุดไปก็คือแบบก็ยังเทรดไปด้วยนะครับ ก็ซื้อจากในตรงนี้ไปด้วย <laughs> เอายังหมุนติ้วๆอยู่เลย ก็แบบเราขุดตัวนี้ไปเผื่อแบบในเนี้ยมันขาดทุนใช่ไหมครับ เราก็ยังแบบมีเงินสำรองอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันต้องใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ในการที่แบบขุด อันนี้ CPU ของผมอยู่ที่ Core i3 2 กิกเองมั้งครับเนี่ย ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ เป็นตัวที่แบบ เก่ามากเลย <laughs> ขุดช้าจริงๆ ทั้งวันทั้งคืนก็ได้แค่นี้เอง แล้วผมมีวิธีนะครับในการที่ขุดแบบอย่างเร็วเลยอะ่ะ คือผม ประมาณสัก 5 วันนะครับ ได้ประมาณเป็นพันเลยครับ พันซาโตชิเลย คือผมมีวิธีครับ ถ้าเกิดใครสนใจลองคอมเมนต์มา แต่ผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ คือตอนนี้ผมยังไม่ได้แบบถอนมาให้มันมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือผมมารีวิวให้ดูตรงนี้เฉยๆว่ามันได้ประมาณแค่นี้แหละ ถ้าเกิดเราขุดแค่นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปทำเหมือนผมอะมีวิธีทางลัดครับ คือแบบได้เร็วมาก วันวันหนึ่งได้ประมาณเป็น100กว่าซาโตชิเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าปีหนึ่งจะ ได้เท่าไหร่นะ ก็น่าจะได้เงินเยอะอยู่นะ น่าอาจจะได้นะ อาจจะนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นทุกวันนะ อาจจะได้แบบปีหนึ่งสัก100,000อย่างนี้ก็ ไม่รู้อาจถึงหรือเปล่านะ อาจจะถึงก็ได้นะ ถ้าเกิดเล่นเหมือนผมทุกวันทุกวันนะครับ ถ้าเกิดไม่ขี้เกียจนะ ผมว่าได้แน่นอนปีละแสนนะ คือแบบเหมือนโบนัสชีวิตเราไปเลย <laughs> โอเคครับ ก็จากที่ผมเล่นมานะครับ ลองมาขุดดูนะครับ ขุดแบบเนี้ย มันช้าแล้วก็เปลืองค่าไฟแน่นอน ค่าเน็ตก็ต้องเปลืองอีกแน่นอนนะครับ ไม่คุ้ม มีคุ้มอยู่วิธีที่ผมบอกอะคอมเมนต์มาผมยังไม่เฉลยหรอก อยากให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์มา แต่จะมาถ่ายให้ดูแล้วกัน วิธีที่ผมเล่น ตอนนี้ผมได้ ประมาณ1,000 กว่าซาโตชิแล้ว แต่ยังไม่ได้แบบดึงมานี่นะ ส่วนคอมของท่านผู้ชมที่จะเอามาขุดนะครับ หรือโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ย มันสามารถขุดได้หมดเลย ก็ไปขุดในโทรศัพท์ก่อนก็ได้ในโทรศัพท์ผมก็ขุดมาเหมือนกัน ผมก็มีแอปขุดมาเหมือนกันนะครับ แต่ผมเข้าให้ดู ว่า มันเป็นยังไง แอปนี้เลยนะครับ โหลดมาจาก Play Store ได้เลย นะตอนนี้ก็ยังขุดอยู่เห็นว่า ความเร็วอยู่ที่1,000 กว่าเนี่ยข้างบนเนี่ย แต่ไอตัวนี้ความเร็วอยู่ที่100ดูความแตกต่างของมันดิ แตกต่างกันมากครับ คือตอนนี้มันก็ยังช้าอยู่เหมือนเดิม <laughs> โอเคครับ ใครอยากขุดนะครับ ก็ไปหาดูคลิปวิธีสมัครใน YouTube ได้เลย ส่วนผมก็คือให้หัวหน้า สมัครให้ครับ เขาบอกแนะนำมาวิธีสมัครโหลดแอปมาอะไรประมาณนี้ ผมก็สมัครไม่เป็นเหมือนกัน แต่ของผมไม่ได้ใช้เมลจากFacebook นะครับ ใช้เมลจากของ Google เลย ประมาณนี้ ใช้เมลพวก Google สมัครเลย ก็เราไปถ้าเกิดจะสมัครอ่ะ มันคร่าวๆก่อนแล้วกันนะเนี่ยไปโหลดแอปตอนนี้มาด้วย แอป อะไรอ่ะ อ่านไม่ออกเหมือนกัน ไปโหลดมา มันก็คือเอาไว้เทรดเหรียญนั่นแหละ แอป bitcoin ป่ะ หรืออะไรไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน งงเหมือนกันว่าแอปอะไร <laughs> เขาโหลดมาให้เราก็มีหน้าที่เล่นเล่นเล่นอย่างเดียวครับ โอเคครับ จากที่ผมมาตอนนี้ก็ มันไม่ work นะครับ ในการที่เราจะมา ขุดในคอมอ่ะมันช้าแล้วก็กินค่าไฟอะไรประมาณนี้ไม่ work ครับ บอกได้คำเดียวว่าไม่ work ถ้าเกิดจาก work ขุดในโทรศัพท์เอา เพราะว่าเราเล่นอย่างอื่นไปด้วยได้ไงครับ ก็ขุดไป2 ชั่วโมงเราจะต้องมาแบบ1 ครั้งนะครับ มาเปิดมันอีก1 ครั้งในโทรศัพท์นะครับ ก็คือมันไม่ต้องเสียค่าไฟเยอะเหมือนขุดในคอม ถ้าเกิดคอมไม่แรงก็เหมือนผมนี่แหละ ตามนี้แหละครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าเกิดอยากมาดูวิธีขุดทางลัดเหมือนของผมนะครับ คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะมาต่ออีกคลิปแน่นอน โอเคครับ ไปเจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ